เกียรตินะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้วขอขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพงศักดิ์จินดาสุขนะครับ จุดธูปเทียนบูชาที่โต๊ะบวงสรวง ในการประกอบพิธีบวงสรวง
โองการพินทุนาทัง โอปันนังพระมโนจะอินโทปิกเนสวนโต มหาดีโวอหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิภาริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันทลังสัพพโสธีภวันตุเมสัพพโสธีภวันตุเต โองการพินทุนาทัง โอปันนังพระมโนจะอินโทภิกเนสวนโตมหาดิโย อาหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิภาริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาภูนิรันทลังสัพพโสธีภวันตุเมสัพพโสธีภวันตุเต โองการพินทุนาทัง โอปันนังพระมโนจะอินโทภิกเนสวนโตมหาดิโย อาหังวันทามิสัพพทาสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิภาริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาภูนิรันทลังสัพพโสธีภวันตุเมสัพพโสธี ภาวันตุเต ภาริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักขีกามิจรุปิคิริสิขรตติจันตริเควิมานิ ทีเปรัตถิจักขามิตรวนคานิเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชรทลวิสมัยยคคันธพนาคาม เตทันตาสันติกิยังมุนิวารวจนังสาธวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทัน ตา โอมนะโมนมัสการข้า จะไหว้คุณพระอาจารย์ทั้งสิ้น ทั้งมวลตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมและพระอิศวรเป็นประธาน อีกทั้ง คุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโลมปฏิโลมคุณอัศวาสคุณนิสวาสคุณอากาศเป็นปริโยสารทั้งที่สุด อีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า คุณเทพพระเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุบดีขอ บารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้า พระเจ้า ทั้ง นางพระธรณีนางพระคงคานางเมขลาอันสถิตเที่ยวอยู่ในสาครทั้งหมู่เพชรพญาธรเธอเสด็จจรมาในอากาศ อีกทั้งคุณพระฤาษี ผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้ผู้รู้ทรงเวทและทรงยาสัพพยาสัพพคาถาและอาคม เธอเสด็จทุกสถาน ข้าพเจ้าขอ นมัสการกราบไหว้อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอ อาราธนาคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญคุณพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบาซ้ายขออัญเชิญคุณพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้อง บ่าขวาขออัญเชิญนางพระคงคามาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพระยานาคมาเป็นไสสังวานขอเชิญ พระการเสด็จมาเป็นดวงใจขอเชิญพระยาครุฑเข้ามาคุ้มบัง ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดมือใดพูดใดพี่ใดอย่าได้ ตีเตียนอย่าได้ เบียดเบียนบีทาให้มีจิตเมตตา ขออย่าได้ ประมาทพลาดพลั้ง ขอเชิญครูเฒ่าแต่คนหลังพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนเดชาครูบาที่บายอเลิศล้ำคุณครูผู้อยู่ในธรรมจงพินา มาช่วยอวยพระพรชัย ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนักการบัดเดียวนี้ด้วยเถิด พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ โอมคุโรเทวะข้าพเจ้า ขอยกวันชุลีโดยยินดีเคารพคำนบนอบผู้เฒ่า แต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวานและครูยา ครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์ดนคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอักขระของไทยจนจบหมด ที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาธิบายทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานอันเป็นมงคลที่นี้ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจกรณียกิจจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยมา สิทธิกัมมังซึ่งบำเพ็ญการงานเพื่อพดุงรักษาอย่าเริกอย่ารวยช้าสิทธิได้ พรันเทินแลนา สิทธิการิยตถาคโตพระสันพิษผดิตมานมอดฉัน ได้ปลอดภัยคลาดแคล้วพ้นภัยผ่านฉับพลันเทิน สิทธิลาภูนิรันตรังอิกราชลาภุสิ่งสับจงนิรันดรลังล้น ดังหนึ่งนาทีทานพ้นยารูขาดสูเลยนา สิทธิเตโช ชัยโยนิจังอีกเดชอำนาจแท่ทั่วพองอริสยองย่อนห้าวจงมีชัยชนะทุกดาว ปราบล้างไพรีแลนา สัพพสิทธิภวันตุขอสัพพะพรจงประสิทธิ์ประสาทแก่คณะเจ้าภาพ ครอบครัวจินดาสุขพร้อมทั้งหมู่คณะที่มีมโนปณิธาน ที่จะสร้างหอธรรมเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่น ภูริทัตตมหาเถระนี้ ให้กิจการงานนี้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร ดังข้าพร้อมพลันถวายสนี เทิน อ่าของกองระฆัง